บางทีเนี่ยนะครับเรามักจะพบว่าคนรอบๆตัวเราหรือสถานการณ์รอบๆตัวเราเนี่ยมันจะเป็นการ copy สิ่งที่เราทำแปลว่าอะไรแปลว่าสมมติว่าเราเป็นคนที่หวังดีกับคนอื่นอยู่เสมอเนี่ยนะครับแบบฉลาดนะแนวโน้มก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราก็คือว่าคนก็จะหวังดีกับเราด้วยส่วนใหญ่ในขณะที่เกิดว่าเราหวังร้ายกับคนอื่นตลอดเวลาเนี่ยนะฮะคนอื่นก็จะหวังร้ายกับเราด้วยฟังดูตรงไปตรงมาใช่ไหมฮะแต่มันคือไม่ใช่แค่คนที่เราไปทำนะแต่ว่าเราจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาหาเราด้วย
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
ทวงคืนเวลาชีวิตให้ตัวเองอีกครั้งกับคอร์สออนไลน์ เอ ไอ for Everyday Productivity ปลุกความ productive เพิ่มเวลาชีวิตด้วย เอ ไอ ที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้การจัดการชีวิตให้ productive ด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต กับผมรวิศ หาญอุตสาหะ สมัครได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ โอ เอ at mission to the moon สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมจะเอาหนังสือเรื่อง The Happiness Hypothesis ซึ่งก็เป็นหนังสือที่ดังนะฮะเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ถูกพูดถึงเยอะเวลาพูดถึงเรื่องวิจัยเรื่องความสุขต่างๆนะครับผมจะค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆนะครับว่าหนังสือเขาพูดถึงเรื่องอะไรเริ่มต้นที่ concept สำคัญก่อนนะฮะเขาเปรียบเทียบถึงช้างกับควานช้างช้างเนี่ยแน่นอนควานช้างเนี่ยโดย concept นะฮะก็สามารถต้องควบคุมช้างได้ถูกไหมฮะควานช้างเนี่ยเปรียบเสมือนสมองหรือว่าจิตของเราในส่วนที่เป็นส่วนที่คิดวิเคราะห์นะฮะเป็นจิตสำนึกละกันใช้คำนี้นะครับแล้วก็มีเหตุผลอะไรแบบนี้นะฮะในขณะที่ตัวช้างเองเนี่ยนะครับก็เหมือนกับจิตใต้สำนึกนะฮะสัญชาตญาณนะครับอะไรก็ตามที่ติดตัวเรามานะฮะสองอันนี้บางทีก็เดินไปด้วยกันได้บางแต่ว่าส่วนใหญ่จะขัดแย้งกันซะมากกว่านะครับแน่นอนควานช้างก็มีความพยายามใช้ช้างบังคับบังคับช้างได้นั่นแหละเพียงแต่ว่าบางทีช้างก็ไม่ยอมถูกไหมช้างก็จะวิ่งไปทางที่ตัวเองจะไปตัวช้างเนี่ยเหมือนกับความสุขที่เป็นความสุขแบบ short term นะครับแล้วก็ตัวควานช้างเนี่ยจะเป็นความสุขแบบ long term นะฮะการเปรียบเทียบวันนี้เนี่ยเขาจะให้เห็นถึงพลังด้วยคือควานช้างเนี่ยแม้จะโอเคฉลาดกว่าอะไรกว่าก็ตามแล้วก็มีอุปกรณ์ในการควบคุมแต่ช้างแรงเยอะมากสมองที่เป็นจิตใต้สำนึกของเราเหมือนช้างคือแรงแรงเยอะกว่าเยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าจะไปแล้วเนี่ยมันเป็นความต้องการแบบที่ชนิดที่บางทีเราก็เอาไม่อยู่เหมือนกันต้องใช้คำนี้นะฮะ แล้วก็ควบคุมยากพยศได้ นะครับ ในกระบวนการที่ความขัดแย้งของพวกนี้เนี่ยนะฮะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าในนี้เขาเขียนไว้เรื่องเรื่อง cognitive behavioral therapy นะฮะ ซี บี ที นะครับอันเนี้ยเป็น วิธีการอันหนึ่งที่ช่วยในการเข้าใจและเหมือนกับค่อยๆทำให้ช้างอยู่ในเส้นทางที่เราอยากไปมากขึ้นนะครับอันนี้ก็พูดถึงในหนังสือด้วยนะฮะแต่ผมคงจะไม่ลงลึกในประเด็นนี้นะครับมันมีอีกอันนึงที่น่าสนใจที่เขาพูดถึงในนี้ก็คือว่าบางทีเนี่ยนะครับเรามักจะพบว่าคนรอบๆตัวเราหรือสถานการณ์รอบๆตัวเราเนี่ยมันจะเป็นการ copy สิ่งที่เราทำแปลว่าอะไรแปลว่าสมมติว่าเราเป็นคนที่หวังดีกับคนอื่นอยู่เสมอเนี่ยนะครับแบบฉลาดนะแนวโน้มก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราก็คือว่าคนก็จะหวังดีกับเราด้วยส่วนใหญ่ในขณะที่เกิดว่าเราหวังร้ายคนอื่นตลอดเวลาเนี่ยนะฮะคนอื่นก็จะหวังร้ายกับเราด้วยฟังดูตรงไปตรงมาใช่ไหมฮะแต่มันคือไม่ใช่แค่คนที่เราไปทำนะแต่ว่าเราจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาหาเราด้วยอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าอันนี้เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็น bias อันนึงที่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจไว้เลยว่าเราเป็นแบบนี้จริงๆแล้วมันติดตัวเรามานะครับไม่ได้หมายความว่ามันดีนะเพียงแต่ว่าเราเป็นแบบนี้ให้รู้ไว้จะได้ระวัดระวังตัวนะครับเราไม่สามารถที่จะเห็นความผิดของตัวเองตามความเป็นจริงได้และเราก็จะเห็นความผิดของคนอื่นไม่ตามความเป็นจริงเช่นกันแต่คนละด้านนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเห็นความผิดของเราน้อยมากหรือไม่เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ในขณะเดียวกันคนอื่นที่ทำในบริบทเดียวกันเราจะรู้สึกว่าเขาแบบไม่ได้เลยเป็นเป็นเป็นผิดมากเลยนะครับอย่างสมมติว่าเอาเรื่องง่ายๆนะเอาแบบเรื่องเดียวกันเลยก็ได้นะครับสมมติเข้าประชุมสายเวลาเราเข้าประชุมสายเนี่ยในหนังสือเขาเขียนไว้เลยบอกว่าเราจะมีเหตุผลที่ justify การเข้าประชุมสายของเราเสมอคือเราจะมีเหตุผลนะเหตุแล้วเหตุผลเราก็จะฟังขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นเข้าประชุมสายโอ้ยนี่มันไร้ความรับผิดชอบเราไม่เคยน้อยมากที่เราจะบอกกับตัวเองว่าฉันนี่มันไร้ความรับผิดชอบจริงๆอะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนมี bias แบบนี้โดยเฉพาะเวลาเราทำอะไรผิดเราต้องเห็นมันตามความเป็นจริงให้ได้ อ่ะเขาบอกอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจริงๆเนี่ยความสุขของมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับสถานการณ์ ส่งผลต่อความสุขไหมส่งแต่ว่า outlook ของเราคือสิ่งที่มุมมองของเราต่อสถานการณ์นั้นส่งผลต่อความสุขของเรามากๆเลยและเรื่องนี้สามารถฝึกได้นะครับเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมันจะมี baseline เส้นของความสุขที่เป็น base อยู่อันหนึ่งสมมุติว่าเรา ได้ขึ้นเงินเดือนหรือถูกลอตเตอรี่นะฮะมันก็จะไอ้นี่มันก็จะขึ้นไปแต่มันก็จะกลับมาที่ baseline เนี่ยคือมันจะสุขอยู่พักนึงแล้วมันก็จะกลับมาที่ baseline นี้ถ้าเราประสบอุบัติเหตุขาหักแขนหักอะไรแบบนี้นะฮะความมันก็จะทุกข์ลงไปใช่ไหมแต่แป๊บนึงมันจะกลับมาที่ baseline นี้อีกนะครับวิธีการคือจะทำยังไงให้ baseline นี้มันอยู่ค่อนข้างสูงเขาก็บอกว่าเราต้องเลือกเลือกกิจกรรมในชีวิตที่ทำให้ baseline นี้มันถูกอยู่ในระดับที่สูงกิจกรรมที่ทำให้เราพึงพอใจเป็นระยะเวลานานๆยกตัวอย่างการมีงานที่มีความหมายการทำงานที่มีความหมายการมีความสัมพันธ์ที่มีความหมายแบบนี้ baseline คุณจะสูงเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่ว่าจะสุขจะทุกข์เดี๋ยวมันจะกลับมาตรงนี้ซึ่งถือว่าใช้ได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าเราตามหาความสุขประเภทฉาบฉวยเช่นซื้อของมาแล้วสุขนะฮะอะไรแบบนี้ base มันจะไม่ขยับ baseline ของเรานะครับนี่ก็คือไอเดียของนั่นนี้นะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเขาค้นพบมาจากงานวิจัยมากมายทั้งในคนในสัตว์เนี่ยนะครับว่าสิ่งที่มี คุณค่ามากจริงๆต่อความสุขของเราในระยะยาวก็คือ relationship กับมนุษย์คนอื่นนั่นเอง love and connection and attachment นะฮะสำคัญมากๆอีกประเด็นหนึ่งก็คือเขาพูดถึงเรื่องว่าเราสามารถใช้เหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตมาแล้วปรับมุมมองมันแล้วเราจะมีความสุขกับชีวิตหรือหรือหรืออย่างน้อยที่สุดเราจะมีความ appreciate ชีวิตมากขึ้นซึ่งบางทีเนี่ยการ appreciate อะไรหรือว่าเห็นคุณค่าของอะไรเนี่ยมันจะมันจะเกิดขึ้นตอนที่เราแบบต้องต้องเจอเรื่องอะไรบางอย่างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจถึงว่าของที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันมีคุณค่าแค่ไหนหรือถ้าให้ผมแปลเป็นเป็นภาษาง่ายก็คือว่าไอ้ของที่เรามีอยู่เนี่ยอย่า take it for granted นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีคุณค่ามากกว่าที่เราคิดเยอะอีกเรื่องนึงก็คือว่าเขาบอกว่าคนที่ฝึกเป็นคนนิสัยดีแล้วกันนะคือเขาบอกว่ามีอยู่สามอย่างที่คุณควรจะฝึกก็คือหนึ่งคือ kindness นะครับความเมตตานะครับสอง honesty ก็คือความซื่อสัตย์สามคือ patience ก็คือความอดทนใครก็ตามที่ฝึกสามอย่างเนี้ยนะครับอยู่ตลอดเวลาทำตลอดเวลาเนี่ยมันมีงานวิจัย support เลยว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขมากๆนะฮะด้วยสามอย่างนี้เนี่ยมันจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆในชีวิตถามว่าเรารู้ไหมก็รู้แต่ว่าถ้าไม่ฝึกมันก็จะทำไม่ได้นะครับเขาพูดถึงประเด็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าด้วยในที่นี้เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยก็ช่วยนะครับเขาใช้ว่า transcendence experience มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของความสุขที่ไม่ใช่จากการซื้อของที่ไม่ใช่จากการมีงานที่มีความหมายด้วยมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเขาก็แนะนำว่าการนั่งสมาธิการอยู่กับตัวเองการตกผลึกเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความสุขกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นความสุขแบบ peace อะมีความสงบนะฮะซึ่งเป็นอีกหมวดหนึ่งในหนังสือเล่มนี้เขายังย้ำว่าความสุขเนี่ยมันไม่ได้มาจากข้างในอย่างเดียวนะเหมือนที่หลายคนคิดมาเราต้องมีความสุขจากข้างใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีจากข้างในด้วยแล้วมันก็มีจากข้างนอกด้วย ต้องยอมรับจริงๆว่าสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยส่งผลต่อความสุขของเราอย่างมากเลยนะครับผู้คนที่เราเลือกที่จะอยู่ด้วยงานของเราอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเลือกเรื่องพวกนี้ให้ดีแล้วมันจะส่งผลสะท้อนกลับมาที่ความสุขของเราได้นะฮะสรุปว่าหนังสือเล่มนี้เขาก็ใช้ไอ้ไอ้ช้างกับควานช้างนี่แหละว่าจริงๆจะทำยังไงให้สองอย่างนี้อยู่ด้วยกันแบบสมดุลได้แล้วก็จะทำยังไงให้ให้เราเหมือนไม่หลงทางมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ให้ช้างเนี่ยมันพยศมากจนเกินไปนะหนังสือเล่มนี้ก็จะพูดประเด็นพวกนี้ผมเลือกโค้ดดีๆมาในหนังสือมาเล่าให้ฟังด้วยนะฮะอันนึงเขาบอกว่าเราเป็นคนปากว่าตาขยิบมากเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นหรือตัดสินตัวเองได้ในแบบเดียวกับที่เราตัดสินคนอื่นอีกอันนึงเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยพยายามพัฒนาจุดแข็งของคุณไม่ใช่จุดอ่อนเพราะว่าการพัฒนาจุดแข็งเนี่ยจะส่งผลต่อความสุขของคุณมากกว่านะฮะอีกอันนึงเวลาเจอเรื่องร้ายๆเนี่ยให้คิดเลยว่ามันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ แน่นอนอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกขมขื่นรู้สึกเปราะบางรู้สึกอะไรต่างๆนานาแต่ท้ายที่สุดแล้วผู้คนจะเติบโตขึ้นนะฮะอีกอันนึงก็คือเราต้องการกลุ่มเราต้องการสังคมเราชอบกลุ่มเราชอบสังคมมากๆแล้วคุณค่าของเราเนี่ย develop ขึ้นมาจากการอยู่กับกลุ่มคนเหล่านี้นี่แหละอีกอันนึงก็คือว่ามันไม่มีอะไรที่ที่แย่หรือดีนะจริงๆแล้วในในในเชิง concept นั้นแต่ว่าวิธีคิดของเราต่างหากที่จะบอกว่านี้เรื่องนี้แย่หรือดีนะครับสุดท้าย the human อันนี้ขออ่านภาษาอังกฤษด้วยผมชอบมาก the human mind is a story processor not a logic processor เรา process เรื่องเล่าเรื่องราวไม่ได้ process logic นะครับผมชอบนะอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจทีเดียวขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.